สวัสดีครับผมอาจารย์นพเก้านะครับวันนี้พามาดูพื้นที่ทำโกดัง เก็บสินค้านะครับก็พื้นที่กว้างอยู่ประมาณห้าไร่ ได้นะครับ นั้นโกดังสินค้าอยู่ด้านหลังผมนะครับซึ่ง หันหน้าทิศทางเนี่ย ถ้าเป็นโกดังที่เราต้องการความใส ความสะอาด แล้วก็ให้คนนับถือสิ่งที่เรากำลังทำ ว่าที่นี่ทำน้ำดื่มที่บริสุทธิ์เป็นแบบมีคุณภาพ เพราะนั้นเนี่ยหน้าโกดังเนี่ยควรจะหันทิศตะวันออก นะครับซึ่งจะทำให้มีความเชื่อถือแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์และมีคนเชื่อว่าน้ำเราเป็นน้ำที่บริสุทธิ์จริงๆเป็นน้ำที่สะอาดจริงๆเพราะเราต้องขายแบบตรงไปตรงมานะครับอันนี้ก็คือการวางทิศทางของธุรกิจ ในลักษณะที่เป็นโกดังลักษณะแบบนี้นะครับก็ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ นะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้เป็นแค่นี้นะครับธุรกิจอะไร ต้องหันทิศไหน ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างด้วยครับผมสวัสดีครับ